ถุงมาดิ
เออน่ามีนะ
คุมไหมเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
บอกเลยถ้ามีพวกคุมถุงพวกมัดมือมัดแขนกว่าพี่ต๊อดน่าจะโดนแช่ยาวๆอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้เล่นอ่ะ
มึงไม่ได้นอนนะกูบอกก่อนนะ
เอาพี่ถ้าบอกพี่บอกให้เขาเสนอเอาเข้าอ่ะตอนพี่เล่นกับไดมอนด์ฮีทแล้วแบบแพดบ้านอ่ะมึงโดนแช่ในบ้านกระจุยเลยนะ
ไม่กลัว
จอดำยาวๆนะ
มันคุยกันได้ของแบบนั้นนะ
เฮ้แล้วหมอ
แล้วเอ้ยคือของทางของพี่ เอาพี่ขอเคมต่อจากโทมัสได้ไหม
โอ้โหกับน้องกับนุ่งก็ไม่เว้นเลย
เอาน้องน้อง
ตอนนั้นเรายังร่วมงานกันอยู่เลยตอนนั้นอะ
ไอ้โทมัสมันอาจจะไม่เราถ้าเจอของพี่ไปอาจจะติดใจก็ยิ่งกว่าโทมัสอีกนะ
พี่โทมัสก็เล้าใจแล้วนะคะ
ใช่เหรอ ไอ้ฟ้า เขาบอกไอ้โทมัสเล้าใจ เออพี่อยากชวนเราแบบมาเป็นหมอที่นี่ได้ไหมอะ
ฮะ
ผมถามเขาแล้วไม่
อ๋อเขาว่าไง คุณดูจำโทมัสได้ไหม
ยังไม่พร้อมค่ะพี่หนูเพิ่งกลับมาวันนี้เองเพิ่งกลับมาเล่น แต่หมอก็เยอะแล้วนี่ใช่ไหม
หมอก็เยอะแต่ก็ยังมีหมอฟ้าด้วยไง
เป็นจังสี่เป็นจังสี่
เออพี่ตอนพี่รู้ป่ะแผดบ้านอะสรุปว่าเขาจะเป็นแบบไหนอะ
พี่ว่านะโอกาสน่าจะตีสูงไม่น่าประมูลก็ 30% 30 โอกาสตี 70 พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าตอนรถแมพที่เขาที่ประชุมเมืองไปเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยไง แค่บอกเฉยๆว่ามีบ้านมามีนู่นมีนี่มา
เออเขาก็ไม่บอกกูเหมือนกันก็ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกันเอ้ยกูเติม 5,000 ทำไมได้ 5,500 วะ
ที่ยังไม่บอกอ่ะก็เพราะว่ายังไม่ได้คิด ถ้าคิดออกเดี๋ยวบอกเอง
โอเค กูอยากให้เป็นแบบประมูลนะเอาจริง
จะดูกูเปิดกาชาป่ะไอ้ฟ้าดูใน stream กูว่าคุ้มไหม คนดูจำให้หน่อยนะ
อยากได้สัก50 ลูกว่ะ
เดี๋ยวไปนึงเก็บเงินกัน
1505
ลุ้นว่าจะได้กี่บาทรอบที่แล้วได้กี่ M วะไอ้แบ็คอยู่เปล่าวะ
พี่สายฟ้ารู้จักยิ่งให้ยิ่งได้รับปะ
รู้จักน้อง
ถ้าคนละ100 ลูก
ยิ่งให้ยิ่งดวงดี
จริงพี่
ไอ้เขือมึงเติมเด้อสัก 50,000 ปะ
1166ครับ
เลข561ครับ
1505
เลขอะไรกันนะ
1166ครับ
เลข561ครับ
1505ครับ
1506ครับ
อ๋อทีละคนไอ้เขือ
1166ครับ
อ่ะต่อไป
1506ครับ
561ครับพี่ชาย561ครับ
ฟ้า
คนละ300เอาไปคนละ300
1506ครับ
เลขอะไรนะเพื่อน
1506
กระชาสวยจังวะรอบเนี้ย
1506เหรอ
ใช่ใช่ใช่
1505ครับพี่
คนละ300
เลขอะไรนะเอามาเอา
1505ครับ
เอาถ้าเป็น OC มันก็คนละ300กูพูดผิดตรงไหน
โอเคโอเคโอเค
1505พี่
เฮ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้วมึงจะโลภไปไหนละเฟรม
เออเหมือนเติม300อ่ะ
ของฟรีนะไอ้เหี้ย
เลขอะไร
อยากได้เยอะไหมไม่เติมเองอ่ะ
ไอ้สูตรดำข้างหลังอ่ะสองคนเลขอะไรน้อง
956
1421ครับ
อ่ะมีสองคนใช่ไหมอ่ะโอเค1421อ่ะโอเคเอาไปแบ่งกันคนละ30นะ
ได้ครับ
MJ เลขอะไรครับ
เพื่อน
956
เจียเตี๋ยต๊อดมาจ้า
ไอ้เหี้ยทำไมกูเปิดมากูไม่ได้ล้อเลยวะเอ้ยได้อะไรรถเลยวะ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
อะไรนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้อะไร
14
เฮ้ยกูได้ไอ้เนี่ย
ชิ้นส่วนรถเหรอ
อะไร
ยันเลขอะไรนะบอกพี่ต๊อดยันเลขอะไร
ก็มึงไม่ได้ไงพี่
เฮ้ยไม่แต่มันขึ้นหนึ่งแล้วอ่ะมันขึ้นคูณให้แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาเฮ้ยกูไปแล้วกูลงโกแล้วโอ้อะไรอ่ะ
อะไร
พี่ก็ถ่ายไม่ดีพี่ยกไม่ได้ถ่าย
เออ
อ๋อดูผิดอันดูผิดอัน
เขาห่วยเหี้ย
โอ้ยโง่
ห่วยไม่ได้ที่อะไรเลยห่วย
ฟ้าเลขอะไรน้อง
561ครับพี่ชาย
กูเปิดทีอันเหรอกูเปิด
มันไม่ได้อะไรจริงนะเว้ย
ไม่ได้ที่อะไรเลยอ่ะ
เออว่ะ
โอ้โหจอครับมีอีกสักหน่อยไหมพี่
ไม่มีแล้วน้องกูจะเปิดแล้วเพื่อน
เพื่อนสั่นขี่รถไปช่วยเลยนะเพื่อน
อันนั้นเลย300ให้ไปแล้วให้ไปแล้วครับน้อง
โอ้โหแม่ง
เปิดทีละ100แม่งเลย
โอ้เอาจริงดิโอ้โหแม่งไม่มาเลยว่ะ
ไม่มา
แม่ง
ไม่เปิดทีละ100ใจเย็นถ้าอยากได้ชิ้นส่วนลดเยอะๆอ่ะเนี่ยมันก็บอกสุลต่านข้างล่างเนี่ยเติมไปเยอะเนี่ยที่เสียพีเคเนี่ย
ไม่เป็นไร
เปิดไอ้ฟ้ามันรู้
เป็นของกูแล้ว
กูเติมไป50,000กูยังไม่ได้ชิ้นส่วนลดเสียพีเคได้เลยเนี่ย
ไม่เขาไปซื้อชิ้นส่วนมาด้วยใช่ไหมพี่พีเค
ใช่ครับ
พี่พีเคเขาไปซื้อมาด้วยพี่พี่พีเคเติมมาเท่าไหร่พี่
5ครับ
50,000
ใช่
โอ้ได้เยอะนะ
50,000ได้รถเลยเหรอ
ซื้อแค่ไม่กี่ซื้อกี่ชิ้นครับชิ้นส่วน
ได้มา2เองเปิดได้
โอ้ยเหี้ยไข่มุกไม่ออกเลยว่ะสัส
ผมได้เม็ดหนึ่งอ่ะ
แต่ไข่มุกราคาเดี๋ยวมันก็ลงแล้วมันมีอาชีพใหม่อยู่นี่แบบหน้า
แต่รอบนี้คุ้มก็คือสว่างได้เยอะมาก
เดี๋ยวขุดบ้างพี่เคไปผมช่วยพี่ขุดไป
โอ้ไอ้เหี้ยขอหน่อยขอหน่อยขอชิ้นส่วนลดหน่อย
ขุดหมดแล้ว
อ้าว
เฮ้ยชุบชุบบัสอยู่ฟ้าหน่อยบัส
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยชุบสายฟ้าดิ
เฮ้ยชิ้นส่วนลดไม่ออกเลย
เฮ้ยกูได้กระสุน6แม็กไอ้สัส
ชุบพี่ฟ้าหน่อยผมไม่มีดี
ขอหน่อยขอชิ้นส่วนลดหน่อย
มีชุบป่ะมีที่ชุบป่ะ
ไม่มีพี่ชุบให้หน่อย
มีชิ้นส่วนลดหน่อยครับขอชิ้นส่วนลดหน่อย
พี่ผมขอขับรถหน่อยพี่ยืมรถ
ขอชิ้นส่วนลดหน่อยขอแล้วผมไหว้เลยครับ
อยากครับพี่
ขอบคุณครับ
ไม่แล้วมึงตาย
ขอชิ้นส่วนรถหน่อยเถอะผมไหว้แล้วครับ
กาชาแม่งสวยดีว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ขอชิ้นส่วนรถหน่อยครับผมไหว้แล้วครับ
4,000 ลูกแรกพี่ก็น่าเสียเหมือนกันนะ
อ่ะทำไมอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอเสีย
มีรถมาอันเดียว
โอ้4,000 ลูกแรกกันนะ
เออ
พี่เคเปิดทีละเท่าไหร่
ทีละ100ครับแต่หลังๆเริ่มขี้เกียจแล้วก็300 400
ไอ้ฟิล์มมัน
เหี้ยได้พลูโตเนียมอันหนึ่งรูบี้2กระสุน6
เรียกอะไรนะ
ซีเดียม3อัน
คุณอยู่ปะ
ว่าไง
ไปแล้วนะ
ได้ชิ้นส่วน
ฝันดีครับฝันดีครับยังเลย
ไปแล้วนะพี่พีเค
เฮ้ยกูไม่ได้ชิ้นส่วนรถเลยอ่ะ
พี่อาร์ตตั้งแต่ไปเป็นตำรวจแฟชั่น
เปิดไปเท่าไหร่ละ
เย้ปันหนึ่งเย้ เย้
ผมว่าพี่ต้องเปิดทีละ300-400ว่ะ
ไม่ไหว
ฮะ อะไรเสียงพี่เบาว่ะ
ขอข้าวกินหน่อย
ไม่มีเหมือนกันเมื่อกี้กูก็ตายข้าวหมดเลยพี่
พี่อาร์ตเลขอะไรครับ
ชิ้นส่วนรถ
2ครับขอบคุณครับ
พี่งั้นหนูไปแล้วนะคะ
เจอกันครับหมอฟ้า
ครับเจอกันครับ
เจอกันครับน้อง
เจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับถูกไหมครับเดี๋ยวผมไปส่ง
มันจะหมดแล้วนะน้องต๊อด
คุณฟ้ามันจะได้รถ
ครับพี่บีเค
โอ้โห
โอ้โห
กระเป๋าฟ้า
ได้ชิ้นเดียว
755ครับ755
โอ้โหพระเจ้าได้ชิ้นเดียว
อะไรนะพี่
รวดร้าว
เจ็บใจจัด
แลกไฟฟ้าดิ
โอ้โห
ไฟฟ้าดีกว่าเยอะพี่ มันกินศพด้วยเว้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยชิ้นส่วนรถออกอันเดียวกูแทบร้อง มันชิ้นส่วนรถมันคือผลพลอยได้เว้ยเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะกาชาตามจริงมันไม่เคยมีอันนี้เลยส่วนใหญ่
ว่าพี่ต้องเปิดทีละ300-400ว่ะพี่ต๊อดเปิดน้อยๆมันไม่ค่อยดีว่ะ
งูโดนไป100,000แล้วไอ้เหี้ย
ฮัลโหลนี้มีเล่นวอซีป่ะพี่
ดูติดบอซีเนาะ
ไอ้เขือ
ฮะ
ยืมก่อนได้ป่ะ50,000กูไม่มีบัญชีแล้วอ่ะ
เริ่มอีกเหรอ
ไอ้เขือ
ได้เดี๋ยวกลับมาเติมให้เดี๋ยวมาไปซื้อโจ๊กกับแฟน
นี่ไงเสียพีเคไงพี่
เออ
ไอ้เขือ
ไม่เสียพีเคอย่าไปรบกวนเขาเลย
วันอะไรนะ
วันนั้นที่มึงพาบริการตัวอะไรปะ2 ชั่วโมงกูได้ของตลอดเลย
ขายได้3
ในตู้มันโหด
แต่กูพอมาเล่นกับไอ้ตอนอะชั่วโมง
ไม่ใช่หัว
กูได้ของที่ได้มาหายหมดเลย
มึงเชื่อป่ะพี่อาร์ตผมเติมไป50,000ใช่ป่ะรอบเมื่อกี้
ข้ามรอบ
เหมือนไม่ได้เติมเลยรู้ป่ะไปถลุงอะไรหมดสวิตเบส มาตีให้เด็กมันดูไม่เป็นไรนะพี่อาร์ตเนาะ50,000แรก
มันเหมือนไอ้ฟ้านะไอ้ฟ้าทั้งหมดหมดตัว
แต่ผมหมดตัวไปรอบนึงอ่ะตีทวิเบตอ่ะ80 90 ที
มึงจะกลับมาแก๊งนี่พี่ผมไม่นี่พี่อาร์ตแต่มึงต้องเข้านะมึงต้องกลับมาเล่นจริงจังนะพี่ไม่ใช่มึงเข้านอนๆนะรับได้
ไม่กูเข้าไปนอนไม่ได้หรอ
ตัวปัญหานะ
ปัญหาวงไฟ
ไม่เข้าเมือง
เข้าทำไม
เดี๋ยวกูดูก่อนมาได้กี่บาทวะเนี่ย
อาร์ตมึงเข้าเมืองบ้างนะพี่นะ
ชิ้นส่วนรถกูขอล้อได้ปะได้อันเดียวไอ้เหี้ยรอบที่แล้วกูได้3 อันนะ50,000อ่ะ
รอบนี้ได้เดียวเหรอ
เออแต่50,000เหมือนไม่ได้เติมอ่ะรอบแรกไปถลุงหมดเลยเย็ดรูบี้200 กว่าอันฟ้ากูเหมารูบี้หมดเลยนะถ้ามึงมีอ่ะกูให้8,000 9,000 8,000 9,000 9,000มีเท่าไหร่
ไปตีทวิเบตอีกเหรอผมว่ามัน
เออเอาเป็นว่ารู้มือแค่นั้นแหละน้อง
โอ้ยอะไร
ทำอย่างอื่นได้ดี
เออเสียจริงว่ะแม่งติดยาว่ะไอ้เหี้ย
ใช่
ติดยาพี่ไอ้ลองขับยัง
มาเรามาคำนวณกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่รอบที่แล้วได้กี่ M ครับคนดูเดี๋ยวถามคนดูก่อนรอบที่แล้วได้กี่ M สว่านกูได้กี่อันวะสว่านได้18 อันแต่เปิดสว่านเอ้ยกูได้คุ้มป่ะกล่องสว่านกูมี10แต่กูเปิดได้18อ่ะ
คุ้มดิรออะไรอ่ะ
เกินเลยอ่ะได้มาตั้ง
อันละ600,000อ่ะ
อันละเออ600,000
รอบที่แล้วได้ 85M คนดูบอกรอบที่แล้วกูเปิด50,000ได้ 85M แล้วรอบนี้
นั่นน่ะเยอะหาย
อะไรนะ
ได้เครื่องว่ะพอดีเลย
นี่ได้พลูโตเนียม1 เม็ดว่ะ
เจอยาทีจบ
น่าอะไรมั่งฟ้ากระสุน
เชื้อราทีคือจบเลยคุ้มลากสี่แล้วความเร็วไม่ drop ด้วย
ไม่เจอยาคือไม่ไปข้างหน้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาแก้
ใช่เหรอ
ทิเก็ตไปถามแล้ว
มันไปข้างหน้าเหมือนไม่มีแรงอ่ะไม่มีแรงเลย
รถล้อไม่วิ่งอ่ะ
เจอย่ามันเบรกอัตโนมัติเลยพี่
เอ้ารถแก้ไม่ได้เหรอฟ้า
เอารอบที่แล้วได้ 87M
เอ้
ย89 89อ่ะเดี๋ยวกูมึงดูนะใน stream กูนะว่าได้กี่ M รอบแรก50,000กูได้ 89M กูไปตี 50M เหลืออยู่ 40M เหมือนไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเหมือน50,000ที่แบบเหมือนเอาไปทิ้งอ่ะแต่50,000นี้ขอเก็บไว้แล้วกันนะเหี้ยไม่รู้ว่าได้กี่ M
เออน่าจะคุ้มอยู่มั้งได้พวกอะไรมั้งมึงก็ได้กระสุนได้กล่องได้อะไรปะระหว่างมึงเอาไปขายมึงเอาไปขุดเองมันก็ได้ของดีแล้วมึงได้กล่องปืนมาขายอีกอะ
ได้ทูน่าเยอะอยู่
อะ
ทูน่า
ทูน่า
อะไรอะเนื้อหมู
พี่ฟิวเปิดได้
เพื่อนถ้ามันไม่ว่างวันนี้ขอบัตรแฟชั่น normal ได้ไหมเพื่อนเพื่อนใช้ไหม
มันโทรหาเลยมันซื้ออยู่มันหา
ไล่ลบอันเก่า
ตอนนะ
เออ
มันมีอะไรให้แลกมั้งวะพี่อาร์ต
เอาอะไรอ่ะคือว่าแฟชั่นโกเก็บหาแรกดีแบบนี้
รถมันเป็นอะไรนะพี่มันโดนย่ามไม่ไปเหรอ
โดนย่าล็อก
เออมันน่าจะแก้มั้งเดี๋ยวรอเขาแก้ให้อ่ะน่าจะแก้เดี๋ยวเขาก็แก้ให้ครับเสี่ยไม่ต้องห่วง
ไปดูแฟชั่นโก
มาคนดูพร้อมยังว่าคำนวณยังว่าได้เท่าไหร่อ่ะเงินผมไม่มีสัก M ติดตัวถูกไหมเงิน 3M อ่ะคนดูดูนะ
ไปทำอะไรต่อนี่พี่
ดูนะ ดูใน stream กู
เท่าไหร่อ่ะถึง80ป่ะ
มันนี่เขียว34 3423 3423มันนี่แดง21110 คอมเมด306 306 อาร์เมอร์149 วูดไม้1230 1230 สเตล เหล็ก1425โก ทองได้แป๊บนึงนะครับผมคำนวณแป๊บ สว่านเดี๋ยวค่อยคำนวณสว่านสว่านไม่มีในนี้สว่านไม่มี ทอง2840 2840ช่วยผมคิดด้วยนะคนดูผมดึกละ diamond J 345อะไรอะเวมต้นบล็อกกล่องเตรียมอาวุธ169บล็อกคอย
ไวนะ
1980ไวเบเนียม47
นี่อะไรนะ
เลดไวเบแดง2อันโอ้โห ไวเบแดง AED 173จินเพร์ล เศษไข่มุก111 41ไข่มุก34อัน กันแตก19 OBS 874 เรสโตน1334กระสุนไหน7,000อาร์มนี่คือเกาะ อาร์มนี่แอมโมนี่ อันนี้กระสุนเนี่ย30,000เนี่ย149รูบี้332แล้วก็ อีเมลอนเศษอีเมลอนเหรอ เฮ้ยแอเมลอน41อัน อีเมลอนสตาร์
ไอ้ต๊อดมึงได้กระสุนเท่าเกาะเหรอ
นอนไหนกันเนี่ย
ปืนขอซื้อของ
อะไรนะพี่
เฮ้ยนี่ไงเสียพี่อาร์ตลากมาแล้วไอ้แรกมาแล้ว
เออเกาะผมเขียนผิดว่ะ
นี่ไงไอ้ต๊อดกับพี่อาร์ตแรก
เกาะได้509ตัว509ตัว
มาริโอนะ
กระสุนเท่าเกาะเลยมึง
ไม่พิมพ์ผิดเกาะมัน509ตัวครับ100อุโตเนียม
เท่าไหร่อะพี่กี
31บัตรเดดโซน
ไม่ทำไมรอบนี้เกลือจังวะ
อ่ะฟังนะฟ้า ทั้งหมดตอนนี้นะไม่รวมชิ้นส่วนรถหนึ่งอันนะก็คือโครง 4M เนาะเพราะว่านอกนั้นมัน 6M ถูกไหม
5M 5M หมดเลยพี่ตอนนี้มัน 5M ทุกชิ้นแล้ว
5M งั้น 5M คือโครง 5M รวมเป็นเท่าไหร่61ถูกไหม 61M ดูหน้าจอพี่นะเห็นป่ะ56บวกโครงอันนึงเป็นเท่าไหร่
61ไง
อ่ะแล้วก็บวกสว่านให้หน่อยดิ
กี่อัน
สว่านอันละ600,000บวกสว่าน18อัน
9.6 ล้านพี่
ฮะสว่าน9.6 ล้าน
เออ
9.6 ล้านบวกเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
61 ล้าน
เป็นเท่าไหร่
ประมาณ71
71 ล้าน เพราะรอบนี้ให้เพื่อนไปตั้ง400ลูกด้วยคนดูบอกก็แบ่งๆกันไปเมื่อกี้เพราะว่ามันจะได้ฟรี500ถูกไหม
ใช่มันได้แถม10ฟรี1
เซ็งว่ะเมื่อกี้เติมไป50,000ไอ้ที่แต่กูแบบไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่เศษโครงรถอะเอาไปตีถลุงแบบโชว์คนดูดิไอ้เหี้ย
แลกรถดีกว่าพี่เอ้ย
ไม่ใช่ไอ้50,000รอบแรกอะที่พี่ไปตีสวิตช์เบสอะ
ฮะตีต่อ
เอาปืนบวก5ดีกว่าพี่ถ้าพี่จะตีสวิตเบดอะจริงๆนะคุ้มกว่าปืนบวก5ล้มโคตรนานอะถ้ามีในไฟแบบโคตรโกงเลยอะบอกให้มันต้องมีสักกระบอกจริงๆนะพี่ปืนบวก5มีกระบอกหนึ่งคือแบบเล่นอย่างง่ายเลยมันคือ rate เดียวกันกับใน training เลยพี่แบบล้มนานๆเลยอะ
อะไรนะ
Wake up.
ผมเดี๋ยวผมรับมาเก็บให้
ได้
เราคุ้มไหมพี่ว่ามันก็คุ้มอยู่นะถามว่าเกลือไหมมันอาจจะไม่ได้มันอยู่ที่ดวงถูกไหมพี่พีเครอบที่แล้วผมได้85 89 ล้านรอบนี้ผมได้เท่าไหร่นะ71ห่างกัน9 9M หรือ 10M
มันอยู่ที่ว่าเราจะสุ่มได้ไวเบกับไข่มุกเยอะแค่ไหน
ใช่ใช่ใช่ชิ้นส่วนรถด้วยหลักๆคือชิ้นส่วนรถ
ใช่ใช่
พี่ว่ามีคนเติม50,000แล้วมันได้แบบเป็น 100M ปะดวงเขาอะมีเรื่องปะ
ไม่น่าถึงแต่ก็เหยียบถึงอยู่
แต่มี
ถ้าดวงดีอะ
คนบอกว่าเขาเติม30-40 หมื่นแล้วได้ชิ้นส่วนลด4 อัน 5 อันเลยนะ
อุ๊ฟ
มันคุ้มอยู่แล้วพี่ถ้าได้ชิ้นส่วนลดอะมันยังไงก็คุ้ม
ผมจะให้พูดหนึ่งมองพี่มองอย่างนี้กันว่าของอะตามจริงอะชิ้นส่วนรถอะมันคือผลพลอยได้ไหมพี่ ผลพลอยได้ก็คือแบบว่าจะเปิดกี่ลูกมันก็อยู่ที่ดวงอะว่าจะได้อะอยากให้มองอย่างนั้นอะแบบไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะสมมติว่าแบบมันได้ก็ดีอะ
มันคือแจ็คพอตเว้ย
แจ็คพอตรางวัลอะสรุปแล้วเบ็ดเสร็จผมได้ทั้งหมดเท่าไหร่วะฟ้าขอถามอีกทีหน่อยดิไปจำนวน
ก็70รอบนี้70รอบที่แล้ว85ป่ะ
85ลบออก50กว่า M เหลือเท่าไหร่
85ลบออก50เหลือ35
อ่ะเหลือ35นั่นแหละพี่เหลือ 35M แต่ยังไม่ได้ขายของนะพอเงินเขียวเงินแดง35ก็ขายไม่หมดหรอกพวกเกาะก็ต้องเก็บไว้เล่น500กว่าตัว
ร
อบนี้
ทำไมลบไป50อ่ะ
เอาก็ไปตีสวิตช์เบสหมดเลยถลุงหมดเลย
พี่ก็รวมทั้งหมดอ่ะ2รอบที่พี่เติมไป100,000อ่ะ71บวก85มันจะได้อยู่ประมาณ150 160M อ่ะพี่100,000ที่พี่เติมไปอ่ะ
แต่มันต้องขายของให้หมดถูกไหมแต่มันต้องขายให้หมดต้องพูดอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่มันขายไม่หมดหรอกถูกไหมพี่อาร์ตเพราะบางครั้งมันก็ต้องเก็บไว้เล่นบางอันมันก็ไม่ได้ตรงตามราคาเรา
น้องชายพูดถูก
อย่างไข่มุกพี่ตีให้200,000นะแต่คนรับจริงๆก็ประมาณ180,000เห็นไหมเนี่ยรับไข่มุก180,000เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้ว
เข้าใจมีสว่างมีสักอันไหม
สว่านเหรอไม่มีเลยครับพี่เปิดได้น้อง
พี่ พี่
ครับ
ขอเหมาสว่านได้ไหม
สว่านมีคนรับเหมา600,000เนี่ย
550,000ได้ไหมผมน้องขอเหมาเลย
เอ้ยพี่จ่ายค่านั้นแล้วก่อนไอ้เท่าไหร่นะกี่ใบนะ
พี่ไอ้หกไอ้สี่ใบพี่สี่ใบ
ใบเท่าไหร่นะ
อันนี้มันใบ160,000พี่
อ๋ออ่ะพี่เอามาคืนเลขอะไร
เลข165พี่ชาย
เหลืออีก2ใบเนาะ
สว่านเลยเหรอพี่
เหลืออีก2ใบเนาะ
ครับผม
สว่านว่ายังวะ
ให้พี่ไปสักอันหนึ่งอ่ะให้พี่ไหม
กูให้ผมใช่พี่ผมอยากได้แฟชั่นพี่มีเอางี้แลกเบจิต้าเลยไหมสว่าน2อัน
ฮะ3 ล้านเอาแต่ล้านสอง
3 ล้านเลยเหรอ
เองจังวะ
มีใครแลกจอมมันบูไหมยังวะจอมมันบูมันอยู่ตรงไหนเหรอ
CPK มีแบบ normal เกียนครับพี่
มี8 อันนะ
ผมยืมก่อนได้ไหมพี่เดี๋ยวผมเอามาให้
รักพี่เคเลยครับ
ผมยืมก่อนได้ไหมพี่แต่ละ
ได้
ไอน้องบัตร PK มีเท่าไหร่บัตร PK มีเท่าไหร่เฮ้ย
อะไรนะพี่อะไรนะ
เฮ้ยไม่ใช่ CPK บัตรผม627ครับไอลาเลนบัตรมีเท่าไหร่
มันมีอยู่18ใบ
เอ้ยไอหมวกดำมึงได้กาชายังอ่ะพี่แจกไปคนละ30กับค่าเล่นอ่ะเมื่อกี้
ไหนยังไม่ได้เลยครับพี่
ไปเอากับเพื่อนดิไปเอากับเพื่อนพี่ให้เพื่อนไปแล้วไปแบ่งกัน
ให้ไปแล้วพี่ผมแบ่งน้องไปหมดแล้วที่พี่ให้มา
เมื่อกี้ใครให้มา9อันอ่ะ
พี่เคไง
แล้วไอลาเลนกินมากี่อัน
ผมมีอยู่18ใบ
ยืมก่อนได้ปะ
ได้พี่เลขอะไรพี่จะเอากี่ใบ
เอา11อัน
ได้พี่
พี่เคลียร์มาให้ผมกี่ใบนะครับ
9ครับ
ฮะ
9
9กับลาเลนเท่าไหร่11เป็นเท่าไหร่
20เลย
อ่านไป20เดี๋ยวพอมาคืน
ไอ้ตอนมึงไม่ได้อะไรตอน
จอมันบู
จอมันบูมันข้างเดียวกับมาริโอไม่ใช่หรอ
เอ้า ก็เป็นไรอ่ะ
ใส่มีข้าว
มันทับกันนะ
ผมอยากเก็บไว้627ผมก็ใส่ทีละตัวไงก็ไม่ซิวๆ
โอเค
มาไปดูกันพี่
ไม่มังกรแดงก็น่ารักนะ
ไม่เอาคนดูเขาขอ
พี่
ขึ้นมา
พี่เคเลขอะไรพี่
484
ขาดอีก4ใบ
อาดิเซียไอ้ฟ้า
ขึ้นมา
เฮ้ยพี่ตอนพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับแก๊งก่อนพี่ผมถามมาดิแก๊งพี่ได้งัดบ้านงัดอะไรบ้างปะ
ไม่ออกเลยงัดครับงัดไป12หลังไม่ออกอะไรเลยสปริงก็ไม่ออกแค่แบบคลิป
มีบาเรลขายบ้างไหมหรือไม่มีเลย
บาเรียไม่มีว่ะมีคนมาขอซื้อปืนอ่ะในราคา25 ล้านอ่ะ
ขอปืนก็อยากได้
เลยเหรอ
ใช่25 ล้านผมก็ไม่มีผมมีที่ไม่มีของให้เขา
อ๋อปืนไม่ได้รับว่ะ
มาสีอะไรสีอะไร
ผม
เอาดิพี่วัดเวทดิพี่วัดเวทดิ
สีเงินมีแต่สีเงินพี่ต๊อดเท่าไหร่
สีเงินมันก็มีคนเปิดได้บาเรลนะ
สีเงินเปิดได้บาเรลกันบ่อยนะพี่ต๊อดผม
ขายเท่าไหร่อ่ะขายเท่าไหร่
300,000ได้อยู่
เอาล้านห้าพี่ต๊อดราคาปกติ
ล้านเดียวพอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ตอนนั้นกูซื้อสีเงินมานะ เอาจริงๆนะ600,000แล้วกูซื้อสีทองอ่ะล้านสอง
ล้านห้าเนี่ย
ไม่300,000กูเอาตรงนั้นเปิดกูเปิดแล้วก็สุนนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยล้านห้าถ้ามันไม่ออกแล้วน้อง
ไม่ได้ขายแพงขนาดนั้น
ขึ้นมา เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ซื้อเองเก็บไว้ก่อน
ได้พี่ชาย
ไอ้ฟ้าขึ้นมาก่อน
ฮะไม่เดี๋ยวไปคุย
ขึ้นมาก่อน
ไม่มาพี่